จิ๋วตอนนี้เราอยู่หน้าร้านนาซีต้ามา ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ
คือนาซีอาจูมานะคะ
อาจุงมาอุ้ยมันเป็นร้านอะไรอ่ะ ไปดูด้วยกันดีกว่า
คงจะเป็นต้นตำรับโบราณที่คุณแม่ทำมา แล้วก็จนถึงปัจจุบัน
จะคล้ายๆกับน้ำพริกนะคะ มันจะมีหลายอย่างบางอัน
เราชิมไปหลายอย่างเรามาดูที่น้ำพริกถั่ว
น้ำพริกถั่ว
ถั่วหลายอย่าง ซึ่งน่าจะมีประโยชน์นะคะ ทั้งโปรตีนเนาะแล้วก็รสชาติอร่อยนี่ไง
อร่อยมาก อยากรู้ค่ะว่าราคาเท่าไหร่คะที่ซื้อ
เออไอเห็ดเนี่ยห้าสิบ อันเห็ดเห็ดเนี่ยห้าสิบห้าสิบหยวนห้าสิบหยวน
ห้าสิบบาทหรือห้าสิบหยวนคะ อ๋อ ต่ออะไรคะ ต่อหนึ่งกระป๋อง อ๋อ
ประมาณครึ่งโลอ่ะ
ถ้าเป็นเห็ดนะคะ หนึ่งกระป๋องเนี่ยประมาณห้าสิบหยวนค่ะ
ที่นี่คือ lijiang Ancient City นะคะ
ค่ะ ร้านนี้มีคนติดใจซื้อไปหลายแพ็คแล้วค่ะ
อาจูมาใจดีมากเลย